สวัสดีครับทุกคนและในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของผมเอง ตั้งแต่ตื่นเช้าออกกำลังกาย ในคาบเรียน กินข้าวเที่ยง จนถึงเวลากลับบ้านเลย และเรื่องราวในชีวิตประจำวันของผมจะเป็นยังไงนั้นก็เชิญไปรับชมกันเลยครับ และตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณตี 3ทุกคนอาจจะงงก็ได้ว่าผมตื่นมาทำไมเวลาตี 3ก็คือว่าผมตื่นมาออกกำลังกายแค่นั้นแหละ และนี่ก็คือสุนัขของผมเอง และมันมีชื่อว่าโอดี้ใช่แล้วพอผมตื่นมาออกกำลังกายทุกวัน ผมก็ต้องมาทักทายเจ้าโอดี้ก่อน และนี่ก็คือบรรยากาศถนนหน้าบ้านผมตอนตี 3นะ มันดีใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะ แต่คุณอย่าคิดจะวิ่งออกกำลังกายเชียว เพราะว่าการเอาชีวิตรอดจากสุนัขหลาย ๆ ตัววิ่งไล่มันไม่สนุกกันซะเลย อันนี้ไม่มีอะไรหรอกแค่เล่นกับหมานะ และตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6โมงเช้า เนื่องจากวันนี้เป็นวันพฤหัสผมก็ต้องใส่ชุดรอดอด้วย และนี่คือข้าวเช้าของผมเอง มันคือผัดวุ้นเส้นใส่พริกแกง มีหน่อไม้และเนื้อหมูนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกมันว่าอะไรดี นี่ก็คือข้าวเที่ยงผมเอง ก็คือผมห่อข้าวไปกินนะ ส่วนสิ่งที่ผมจะกินก็ผัดวุ้นเส้นนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกมันว่าอะไรดีนะ แต่งตัวเสร็จแล้วครับ Let's go หลังจากที่ผมแต่งตัวทุกอย่างเสร็จแล้วประมาณ6โมงครึ่งผมก็ทำการสตาร์ทรถเตรียมออกเดินทาง พอถึงโรงเรียนผมก็ได้ทำการจอดรถในโรงรถพร้อมเดินขึ้นห้องมาแบบชิลๆแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ พอผมหันเข้าไปในห้อง ผมก็เจอกับถังขยะที่ล้มอยู่ แล้วขยะก็สะเต็มพื้นเลยครับ แถมเมื่อวานไม่มีคนทำเวรด้วย พอเก็บกวาดขยะเสร็จ ผมก็ได้ทำการนั่งพักเพื่อรอเวลาเข้าแถว และตอนนี้ผมก็ได้ทำการยืนรอเข้าแถวกับเพื่อน ต่อให้ผมยืนรอไปแต่สุดท้ายผมก็ได้ไปเข้าแถวรอดออยู่ดีนะ ตอนนี้ผมก็เข้าแถวเสร็จแล้ว ผมก็นั่งรอเวลาเรียนกับเพื่อนของผม
กาม เออ
เห็นแค่นี้ก็คงน่าจะรู้แล้วครับว่าผมเรียนวิชาอะไร พละครับ พละที่ไม่ใช่เตะบอลหรือตีวอลเลย์แต่เป็นเต้นรำครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ เต้นรำครับ แถมผู้ชายจับคู่กับผู้ชายด้วยครับ พวกผมคงไปจับคู่กับ ผู้หญิงอยู่หรอกมั้ง ก็อย่างที่เห็นเลยครับ เพื่อนผมมันโชว์เต้นสลับขาเฉย คุณเคยเห็นสติกเกอร์รอยสักเปล่าครับ ที่มันจะแถมมากับสาหร่ายห่อละ 5 บาท และตอนนี้ครับเพื่อนผมกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ และเจ้าสิ่งนั้นก็คือการสักลายครับ เป็นการสักลายที่ใช้สติกเกอร์มาติดเอานะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับก็คือครับพวกเราม.6 เลยนะครับ และนี่มันเป็นสิ่งที่เด็กม.6 เขาควรทำกันเลยครับ แล้วก็ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วครับ แล้วก็หมดแล้วครับไวมากใช่ไหมล่ะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศตอนที่ผมเรียนคาบรอดอครับ อยากจะบอกว่าโคตรร้อนเลย หลังจากที่ผมเรียนคาบรอดอเสร็จครับ ผมก็ได้ทำการขึ้นห้องมาครับ และสิ่งที่ผมเจอครับก็คือนี่ครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ เพื่อนผมครับกำลังสร้างงานศิลปะอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เพื่อนผมมันไม่ได้ทำอันเดียวนี่สิ
Nobody leave, can you? นี่ก็
ก็อย่างที่เห็นเลยครับ เพื่อนผมครับมันสร้างมาอีกอันแล้วครับ แถมมันไปใช้เก้าอี้ของผู้หญิงอีกครับ และสุดท้ายครับ เพื่อนผมครับสร้างศิลปะไว้เต็มห้องเลยครับ และนี่คือผลงานครับ และนี่ครับคือเสียงตอบรับที่เพื่อนผมได้ครับ
ให้เฮ็ดควายหมาหยังวะ คือมาเอาลงเลย เดี๋ยวมันจะลงทับ
มานี่ มึงจะเฮ็ดหยังบ้านลูกบักห่า เป็นเหี้ย
ก็นั่นแหละครับคือเสียงตอบรับที่เพื่อนผมได้ครับ และในที่สุดก็ถึงเวลากลับบ้านสักทีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไม่ช้าก็เร็วครับ
การยิ้ม
ไปไหนวะ
การ ฮัลโหล